ครับมาพบกับ New Holland มือสองนะครับ สภาพสวยๆ เจ็ดแสน บาท พร้อมใบมีดเดินหน้าและผานตู้แอร์นอกนะครับ เพลาหน้าเป็นเพลาแกนตรงขนาดใหญ่ เพลาหลังแกนตรงขนาดใหญ่นะครับ สภาพมือสองสวยๆอย่างนี้ ชั่วโมงการทำงานน้อยนะครับ มีใบมีดเดินหน้าและมีผานให้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพี่น้องตู้แอร์นะครับ ตามคำเรียกร้องของรถตู้แอร์มือสองนะครับ ผมชั่วโมงการทำงานถือว่าน้อยมาก ประมาณสักไม่เกิน สามพัน ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมนี่เลยครับผมสำหรับ New Holland นี่คือเครื่องภายในนะครับ ยังสวยๆเอี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับ สภาพพร้อมใช้ครับพี่น้อง